ถ้าจะพูดถึงอาหารไทยถือว่าถูกจัดให้เป็นอาหารของกลุ่มคนชั้นสูงในฟิลิปปินส์ครับ แล้วก็เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายด้วยในหลายประเทศ แฟรนไชส์ร้านอาหารไทยในฟิลิปปินส์คือก้าวสำคัญของธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหารไทยนะครับ ติดตามจากรายงานนี้ครับ
ด้วยรสชาติที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจากพืชสมุนไพรหลากชนิดทำให้อาหารไทยขึ้นไปติดกลุ่มอาหารยอดนิยมและแพร่หลายในหลายประเทศ ทั้งเอเชีย สหรัฐ และยุโรป ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ก็เช่นกัน ร้านอาหารไทยที่นั่น นอกจากเป็นร้านอาหารทั่วไปแล้ว ยังมีแฟรนไชส์ร้านอาหารไทย Mango Tree เข้ามาบุกตลาดกลุ่มชนชั้นสูง ด้วยรสชาติต้นตำรับ และยังได้รับจัดอันดับให้เป็นภัตตาคารอาหารไทยที่ดีที่สุดในมะนิลา โคคาซุกี้แฟรนไชส์สัญชาติไทยและเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในฟิลิปปินส์เพราะได้รับการยอมรับในเรื่องคุณภาพและมาตรฐานระบบบริหารจัดการ
ความสำเร็จของแฟรนไชส์ใดๆก็ตามเนี่ยขึ้นอยู่กับระบบนะคะ คือถ้าเผื่อมีระบบที่ดี ต้นแบบที่ดี มันก็มีความน่าจะเป็นไปได้ในที่จะประสบความสำเร็จสูง แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าแฟรนไชส์ซีในประเทศเป้าหมายด้วยนะคะ ถ้าเผื่อเราได้ partner ที่ดี คือใส่ใจ แล้วก็ได้ location ที่ดีด้วย
แม้คนฟิลิปปินส์จะนิยมอาหารรสไม่จัดจ้าน แต่หลายคนยังต้องการที่จะได้รับประทานอาหารไทย รสชาติต้นตำรับ เหมือนกับที่เคยมารับประทานในประเทศไทย
ร้านอาหารไทยก็มีอยู่หลายร้านครับประมาณสิบกว่าร้านนะครับที่เป็นของไทยจริงๆก็มีสองสามร้านนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นลูกครึ่งบ้างหรือเป็นคนที่เห็นนิยมในอาหารไทยก็จ้างพ่อครัวไทยมาทำนะครับคุณภาพอาหารก็เป็นที่นิยมกันนะครับเป็นร้านเป็นคุณภาพอาหารก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่นิยมของคนฟิลิปปินส์เราก็ทางสถานทูตเราเคยขอความร่วมมือนะครับว่าเราอยากขอให้เขารักษาความเป็นไทยไว้โดยการรักษารสชาติที่ถูกต้องนะครับ
เพื่อรักษาเอกลักษณ์และมาตรฐานความเป็นไทย กระทรวงพาณิชย์ได้จัดโครงการไทยซีเล็คขึ้น และมอบให้กับร้านอาหารไทย ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์เพื่อการันตีคุณภาพ พร้อมกับการเร่งผลักดันอาหารไทย ให้ก้าวไกลสู่ระดับโลก หลังได้รับการชื่นชอบจากคนทั่วโลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุกิจเอื้องสุวรรณ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน